สวัสดีครับ Metal Gear Solid V The Phantom Pain S Rank All Tasks walkthrough นะครับ episode ที่ แปด แล้ว Occupation Force ใน episode นี้นะครับ ผมใช้ Decoy นะครับ เป็น item หลักในการทำภารกิจย่อย และต้องมี fulton สำหรับ หิ้วรถถังกลับไปด้วยครับ ถ้าใครยังไม่มี fulton สำหรับหิ้วรถถัง ก็ไปหามาก่อนนะครับ ให้เลือกทำภารกิจตอนกลางวันนะครับ เรื่องเลือกจุดปล่อยเฮลิคอปเตอร์ทางทิศตะวันตกของ map นะครับ
This mission has two objectives. Eliminate the colonel scheduled to take up a post at Smasi Fort and stop the deployment of his tank unit. Your first move should be to head to Sakhra ee village and search for the colonel and his deployment plans.
หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ปล่อยเราลงแล้วเนี่ย เราจะรีบวิ่งมาที่จุด A จุดนี้ครับ สังเกตใน map ดีๆนะครับ ภารกิจหลักของ episode นี้นะครับ คือให้กำจัดผู้พันและกองกำลังรถถังที่กำลังมุ่งหน้าไปป้อมสมาเซนะครับ มีภารกิจย่อยทั้งหมด เจ็ด ภารกิจด้วยกัน
Be careful down there, boss.
ลงจากเฮลิคอปเตอร์ขึ้น พี ดี Horse แล้วให้บึ่งมาทางขวานะครับ จะง่ายกว่า ช่องซ้าย
Boss, to take out enemy combat vehicles, you'll want to use explosive weaponry. Missiles, grenades, placed explosives. If you haven't developed these yet, use your iDroid to give the order. Choose your weapon according to the situation.
มาทางนี้ก็จะหลบพ้นจากสายตาของทหารตามป้อมข้างทางนะครับ จังหวะนี้ก็ถือ decoy รอไว้เลยครับ ให้สังเกตข้างทางครับ จะมีรถน้ำมันจอดร้างอยู่นะครับ พอถึงแถวนี้เราก็ลงจากพี่ดีฮอสแล้วครับ แล้วก็เริ่ม โยน decoy ไปทาง ข้างหน้าที่มีช่องระหว่างภูเขาซ้ายขวาเนี่ยครับ โยนไปประมาณ สามถึงสี่ อันได้เลยครับ จากนั้นก็วิ่งทะลุช่องเขามา
Boss, that colonel is supposed to be stationed in Sakhra ee village. Where are you going?
ขึ้นมาครับ ทางซ้ายนะครับ ขึ้นมาข้างบนครับ จะเป็นที่ที่ดีมากสำหรับให้เราสอดแนม รถถังและผู้พันที่กำลังวิ่งเข้ามานะครับ นี่ครับภารกิจของเรามาแล้ว เดี๋ยวณจุดนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการปฏิบัติภารกิจย่อยทั้งหมด ห้า ภารกิจด้วยกันในทีเดียวเลยนะครับ ห้า ภารกิจที่ว่าคือมีกำจัดผู้พันและกำจัดรถถังทั้งสามคัน หรือดึงตัวผู้พันและรถถังทั้งสามคันกลับฐาน
That's him. How on earth did you know he'd be there? Boss, that's unbelievable. You got a sixth sense or something?
ที่พูดตะกี้คือสี่ภารกิจนะครับ แล้วก็ภารกิจที่ห้าคือทั้งหมดนี้ต้องทำก่อนที่ผู้พันและรถถังเนี่ยจะเดินทางไปถึงป้อมสมาเซให้ได้ ก็จะกลายเป็นห้าครับ จากตำแหน่ง decoy ที่เราวางไว้เนี่ยมันก่อนถึงป้อมสมาเซเยอะเลยครับ อันนี้เราก็แค่นั่งรอให้ decoy เราทำงานนะครับ ได้ยินเสียงรถถังเบรกแล้ว อันนี้แปลว่า รถถังเนี่ยวิ่งไปถึง decoy แรกของเราแล้ว
Ugh. Now that's some lateral thinking. Target extraction confirmed.
เราก็ทำการ fulton ทยอยจากท้ายขบวนไปเรื่อยๆเลยครับ ยิ่งวาง decoy ไว้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ารถถังก็เสียเวลาในการจอดเพื่อทำลาย decoy ของเรา
Now for the colonel. Good.
เรียบร้อย ครับ
You've completed the objective. Now get out of there.
ห้าภารกิจ ย่อย
Exfiltrate out of the hot zone by chopper or on land.
จากตำแหน่งที่เราวาง decoy เนี่ย เดินทางตรงมาเรื่อยๆเลยครับ แล้วเราจะพบกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง มีสองภารกิจย่อยด้วยกันอยู่ในหมู่บ้านนี้ นั่นคือช่วยตัวประกันและทำการเก็บแผนของกองพันรถถังตะกี้ คือกองพันรถถังตะกี้เนี่ยมันมีคำสั่งให้โจมตีหรืออะไรสักอย่างแหละ ซึ่งแผนนั้นน่ะเป็นเอกสารอยู่ในหมู่บ้านนั้น หมู่บ้านนี้ เราจะไปทำการเก็บแผนนั้นให้ได้ หมู่บ้านนี้ทหารค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยครับ ระวังตัวนิดหนึ่ง อันนี้ผมเล่นตอนกลางวันก็ ทหารก็จะเห็นตัวผมง่ายมาก เราก็จะต้องหมอบต้องคานกันบ่อยๆหน่อย ถ้าใครเล่นตอนกลางคืนก็น่าจะง่ายกว่านี้เยอะเลยครับ ภารกิจแรกที่เราจะได้ทำในหมู่บ้านนะครับ คือการเก็บแพลนเดินรถถังนะครับ แผนการโจมตี อันนี้ผมใช้เวลานานนิดหนึ่งก็จะเดินทางถึงจุดหมาย ก็จะถึงที่ที่มีเอกสารเรื่องแพลนเดินรถถังนะครับ ก็ทุกคนสามารถข้ามไปที่นาทีที่สิบเอ็ดได้เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เจ้าแพลนเนี่ยมันจะอยู่ในบ้านที่เกือบจะสูงที่สุด ที่มีธงหรือผ้าสีแดงแขวนอยู่ข้างๆ
Слушай, знаешь этого американца, у которого к ногам какая-то механическая ерунда приделана?
Да, это разработчик оружия.
Сейчас он занимается роботами.
Роботами?
Не таким, как марсоходы. Эти намного быстрее человека несли.
Какого? Что? Что там? Я, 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 я не хочу умирать! Я, я, я не хочу умирать!
อันนี้ผมมั่นใจว่าตรงนี้เนี่ย จะไม่มีทหารเดินวนมาเจอแน่ๆครับ ก็เลยแทนที่จะปล่อยให้มันหลับเนี่ย ผมปลุกให้มันตื่นแล้วเอาปืนยิงให้มันหมอบไว้ดีกว่าครับ มันจะเป็นการการันตีว่ามันจะไม่ลุกขึ้นมาแน่นอนครับ คือถ้าใช้ยาสลบเนี่ยเดี๋ยวสักพักมันก็จะลุกมาเดินต่อแล้ว
A Soviet tank.
Нет, не делай этого!
If you could steal that, nothing could stop you. But make a wrong move, and it'll chew you up.
Я, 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 я не хочу умирать!
Нет, не делай этого!
ถึงแล้วครับ หลังนี้แหละครับ ขึ้นไปหลังนี้ก็จะพบแพลนการเดินรถถังละแผนเดินรถถังครับ ภารกิจย่อยที่หกทับเจ็ด ต่อไปเหลือหนึ่งภารกิจครับ นั่นคือการช่วยตัวประกัน
Boss, that document you just got is the deployment plans for the Smasi Fort reinforcements. Uh, I guess they're of no use to us now.
สำหรับการช่วยเหลือตัวประกันนะครับ จะอยู่ในวินาทีที่ประมาณ สิบห้าจุดสามศูนย์ นะครับ ถ้าใครไม่อยากเสียเวลามาดูผมค่อยๆกระเถิบกระเถิบไปทีละนิดก็กอไปตอน สิบห้าจุดสามศูนย์ ได้เลยครับ จะเป็นบ้านหลังที่เกือบจะอยู่สุดเขตของหมู่บ้านนี้แล้วครับ
Hands up.
Подожди, не стреляй!
Out with it.
Нет, не делай этого!
Come on. Out with it. Speak.
ถึงแล้วครับตัวประกัน นี่ก็จะมีทหารอยู่สองคน เข้าไปจัดการแล้วก็ช่วยตัวประกันออกมา
Помогите. Кто-нибудь. Помоги мне!
โชคร้ายที่พายุทะเลทรายมา คือถ้าไม่มาเนี่ยผมจะได้ fulton นักโทษกลับไปเลย ถ้าในเมื่อมาอย่างนี้ผมคงต้องแบกไปด้วยสักพัก
Но почему?
พายุซาแล้ว ส่งนักโทษกลับบ้าน
Okay, subject is in.
ครบแล้วครับ เจ็ดภารกิจย่อยของ mission นี้ที่เหลือก็แค่เผ่นออกจากฐานทัพนี้ให้ได้ หมู่บ้านครับ ไม่ใช่ฐานทัพ โอเคครับ ที่เหลือก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ ไว้พบกันใหม่ episode หน้า episode ที่ เก้า ครับ สวัสดีครับ
Roger.
This is Pequod, arriving shortly at L Z. This is Pequod, on station at L Z. Gaining altitude. Departing.
Mission complete, and how? They're gonna tell stories about this one, boss.
The N G O that asked us to rescue wild animals isn't ready to take them in yet. So we had no choice but to build an animal conservation platform. The N G O said they'll cover all expenses, including the day-to-day housing and feeding costs. If you're interested, take the chopper over and have a look. Boss, if you got time on your hands, come spend it back at the base. The men will miss you if you're gone too long. Boss, a certain scientist has contacted us wanting to defect from the East. His name is Emmerich. That's right. The man we knew as Huey. We suspect he was complicit in the attack on Mother Base nine years ago. He was working with Cypher. I've been waiting a long time for this. So I say, let's help Emmerich defect. Once he's here, we can sit down and catch up on old times. Emmerich is currently at Sirac Power Plant. This is our chance. Boss, head for the power plant.